อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ชวนทำเมนูกับข้าวง่ายๆกินได้ทั้งครอบครัวกับเมนูหมึกไข่ทอดซอสขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาทำปลาหมึกกันครับเริ่มจากดึงกระดองออกครับ แบบนี้ครับ บั้งครับเพื่อที่จะให้น้ำซอสของเราซึมเข้าไปในตัวปลาหมึกครับ ประมาณนี้ครับตั้งกระทะให้ร้อนครับและใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่หมึกไข่ลงไปครับ เพิ่มความเหนียวข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ ตามด้วยพริกไทยป่นครับ สุดท้ายครับน้ำตาลทรายครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับและทอดให้เขาพอเหลืองนิดหน่อยครับ ผัดจนน้ำซอสของเราแห้งงวดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับใส่หมึกของเราลงไปเลยครับโอ้ยกลิ่นหอมของซอสมากเลยครับ สุดท้ายครับใส่กรีนโอ๊กลงไปครับ ไทยป่นอีกเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมึกไข่ทอดซอสกับข้าวพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว